รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะโยทะกาจุลบลรายงานตัวค่ะในวันจันทร์ต้นสัปดาห์นี้แหละค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่เป็น Behind the Scene ค่ะและโยนะคะได้รับเกียรติจากโกเงานะคะท่านกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะคะท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอ๋อนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะท่านที่แบบว่าใช้ซูมเอา
ใช่ครับก็ รออยู่ว่าทำไมถึงเวลาเมื่อไหร่ก็เลย อาบน้ำนะทานอาหารค่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้คุยกันได้ตามสบายสบายครับ
ค่ะท่านคะโอ้โหไม่ได้เจอท่านมาหลายปีมากเลยนะคะ
ตั้งแต่เบนาเล่มาครับตั้งแต่เบนาเล่
นานแล้ว ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ 2018ก็กี่ปีแล้วล่ะ24 6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วมีเจอก็แค่แบบปะปายนะคะท่านคะคราวนี้ว่าแน่นอนเลยนะคะจากวิเนเล่นั่นแหละเป็นจุดที่เริ่มต้นที่ทำให้คือช่วงนั้นจำได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าพื้นที่ศิลปะเนี่ยยังมีไม่เหมือนทุกวันนี้นะคะที่แบบว่าเดี๋ยวนี้
ฮะฮะ ครับ
โด่งดังมาก ตอนนั้นในสมัยนั้นนะคะจำได้เลยว่าเคยได้สัมภาษณ์ท่านถึงแนวความคิดในเรื่องของศิลปะสร้างเมืองถูกไหมคะ
ครับครับ
ค่ะตอนนั้นนี่
ศิลปะสร้างคนคนสร้างเมือง
ศิลปะสร้างคนคนสร้างเมืองตอนนั้นเนี่ยไอเดียของท่านที่ทำนี่มันเกิดจากอะไรคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับ <coughs> เราพัฒนาเมืองมาเนี่ย ผมใช้เวลาตั้งแต่ปี 2528 นะครับ
ค่ะ
ผมเป็นนายกเทศมนตรีอยู่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมด35ปี6เดือนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใน35ปี6เดือนเนี่ยมันมีอยู่ แบ่งเป็นช่วงนะครับ
ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยเมืองไม่มีอะไรที่เป็นพัฒนามากมายโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงของ
ค่ะ
2528 ถึง 2546 เนี่ย ผมสร้างทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ครูคลังช่างหมอนะครับว่าทางด้านของการศึกษาทางด้านของช่างเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับแล้วกระบี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ อือหือค่ะ
แต่ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ จากการที่เราได้ทำได้สร้างแล้วเนี่ย ผมได้เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาถามนะครับว่า
ค่ะ
กระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยทำไมนักท่องเที่ยวมาจากที่อื่นที่ไหนก็ตามในโลกครับก็ต้องไปที่อ่าวนาง
ค่ะ
ไม่เคยมาในเมืองเลย
อืม
ก็ตั้งคำถามให้ผมว่าทำยังไงถึงให้คนนั้นนักท่องเที่ยวนั้น
ค่ะ
ได้มีโอกาสเข้าเมืองบ้าง
ค่ะ อือหือค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย การจะให้คนเข้าเมืองนั้นเราต้องสร้าง สิ่งที่บอกว่าเป็นความเหมือนที่แตกต่าง นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นสมัยนั้นเนี่ยสัญญาณไฟจรสี่แยกไฟแดงครับมีอยู่ที่เดียวนะครับในกระบี่นะในตัวมีอยู่ที่เดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะสร้างที่ใหม่ในศูนย์การค้ามหาราชเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเสาเหล็ก ให้เหมือนที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ มันก็ไม่ใช่เป็นจุดที่บอกว่าเป็นจุดขาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเหมือนที่แตกต่างเป็นสัญญาณไฟจราจรเหมือนกันแต่แตกต่างยังไงแตกต่างก็คือต้องมีเรื่องมีศิลปะ
อือหือ ค่ะ
เรื่องราวของกระบี่นั้นมาเป็นส่วนประกอบจึงได้คิดว่ากระบี่นั้นเป็นเมืองที่เราบอกว่ามีการขุดพบกรามของลิงนะครับที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ อืม
แล้วลิงตัวนี้ครับมันก็มีวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์นะเมื่อ 6 ล้านปีที่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
จึงคิดว่าเราทำสัญญาณไฟจราจรที่เป็นมนุษย์โบราณหิ้วไฟจราจรดีกว่าก็ทำนะครับช่วงนั้นคนไม่ชอบเลยบอกว่ากระบี่ไม่ใช่ลิงเพราะว่านี่ไม่ใช่ลิงไอ้นี่คือ
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์โบราณ
มนุษย์โบราณ
หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับในต้นปี 47 ความแปลกใหม่ก็เกิดขึ้นคนเข้าเมืองมาก็มาถ่ายภาพ มาถ่ายภาพมาถ่ายภาพ
ค่ะ
ปีนั้นเนี่ยในปี 47 เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือในเรื่องของสึนามิครับ
สึนามิค่ะ
เกิดเหตุการณ์สึนามิ ทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับ
ค่ะ
ก็ได้มาดำเนินการในการสร้างประติมากรรมใน3จังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
ก็มาสร้างแต่สร้างนอกเมืองก็คือไปสร้างที่ทางอุทยานแห่งชาติหาดนพธาราครับเป็นงานของหลุยส์โบชัวนะครับไปสร้างไปที่นั่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
พอปลายปี 2547 48 นะครับ ทาง กระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยกรมเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยคิดว่าในเมืองก็น่าจะมีนะ ก็เลยมาสร้างงาน2ชิ้นก็จะเป็นงานของอาจารย์กมลทัศนาญชลีศิลปินแห่งชาตินะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็คืองาน เรียกว่าทานน้ำใจก็คือน้ำใจของคนที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลกครับที่มาช่วยชาวกระบี่นั้นก็มาสร้างเป็นรูปคลื่น
ทานน้ำใจ ค่ะ
อันที่สองก็เป็นงานของท่านอาจารย์เดชาวราชุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาสร้างเป็นลักษณะของเรือนะครับซึ่งหมายถึงเรือที่ มีตั้งแต่ครั้งโบราณนะครับ
ค่ะ
นั่นลำที่หนึ่งลำที่สองครับอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเรือสำเภาที่มาค้าขายแล้วก็ลำที่สามอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเรือหัวโถงเพราะฉะนั้นงานศิลปะนั้นก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแต่ว่าคนกระบี่เองครับก็บอกว่าการสร้างงานศิลปะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันต้องให้เหมือนจริง ถึงเขาจะเข้าใจความหมายว่าคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า
ค่ะ
เราก็นอกจากในเรื่องของการสร้างสัญญาณไฟจรที่เป็นมนุษย์โบราณแล้ว ก็ยังมีอีก3จุดนะครับต้องสร้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ เราคิดว่าที่หน้าเทศบาลเนี่ยต้องเป็นช้างเพราะช้างมากที่สุดของประเทศอยู่ที่กระบี่ครับแล้วช้างเผือกเชือกแรกก็ได้ไปจากจังหวัดกระบี่ก็คือพระเสวตอดุลเดชพาหุนพอเราสร้างสี่แยกช้าง
อืม ค่ะ
แล้วบอกนกอินทรีทะเลเนี่ยมันอยู่ในเมืองไงครับเราสร้างสี่แยกนกอินทรี เพราะเมื่อได้นกอินทรีแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาทำมา4ตัวแต่เราใช้2ตัวเองนะครับก็เหลืออีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เราก็เอาไปไว้ที่หน้าเมือง เป็นประติมากรรมนกอินทรีกิโลเมตรศูนย์ แต่เมื่อสร้างนกอินทรีไปแล้ว
อืม
ไอ้ฝั่งด้านตรงข้ามกันเนี่ยครับมี2ฝั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเมืองของเราเนี่ยสวยงามมาก เขาขนาบน้ำไว้นะครับและมีป่าโกงกางมีแม่น้ำกระบี่สวยงามมากแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยครับถ้ามองออกไปทะเลเนี่ยเราก็จะเห็นนกอินทรีแล้ว แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยก็เลยมาสร้างปูดำนะครับปูดำ
ค่ะ อืม
พอเราสร้างปูดำตรงนั้นแล้วตอนแรกคนก็ไม่เห็นด้วยครับค้านเลยครับบอกว่า อย่าทำเลยนะไปทำถนนดีกว่านะเงิน
ค่ะ
3,109,999 บาทเนี่ยครับไป
ค่ะ
ทำถนนดีกว่าผมบอกไม่เอา ทำถนนเนี่ยคนก็ไม่มาดูถนนหรอก แต่ถ้าเราสร้างปูดำไว้ตรงนี้คนมาถ่ายภาพคนจะเข้าเมือง
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเราก็สร้างได้ครับ
อือฮึ
โอ้พอสร้างตรงนั้นไปเนี่ยสนุกเลยครับ ปรากฏว่าคนก็มาถ่ายภาพกันเยอะแยะมากมายเด็กขึ้นมาเล่นกันบนตัวปูเพราะฉะนั้นเริ่มนะเห็นว่างานศิลปะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริม
ค่ะ
ให้เมืองนั้นสวยงามขึ้นมีจุดที่น่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ
ในเรื่องของสัญญาณไฟจรก็เรียน คุณโยนะครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของสัญญาณไฟจรนั้นเนี่ยนอกจากในส่วนของเราสร้างให้เป็นไฟคำแล้วสื่อความหมายได้มากระบี่ท่านไม่หลงนะครับ ถ้ามาขับรถมาเนี่ยมาบอกว่าเจออะไรเนี่ยสี่แยกช้างถ้าจะไปปูดำเนี่ยไปยังไง บอกคุณขับรถมาตรงมานะครับคุณก็เจอสี่แยกนกอินทรี
ค่ะ
พอขับอีกหน่อยเจอเสือเขี้ยวดาบเป็นสี่แยกเสือเขี้ยวดาบซึ่งเป็นเสือโบราณที่พบที่กระบี่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายก็ไปปูดำ เลี้ยวขวาก็จะไปตลาดสดมาราชถ้าตรงไปก็เจอมนุษย์โบราณเพราะนั่นก็คือสิ่งที่เราทำมา
อืม
ก่อนปี 2554 ทีนี้นั่นก็คือเป็นงานศิลปะเบื้องต้นที่เราสร้างขึ้นมาแต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับจากการที่เราสร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพที่หน้าเทศบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ว่าผมอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรครับมันก็สมหวังทุกอย่างตอนนั้นเราคิดถึงศิลปินว่าศิลปินดังๆเนี่ยนะครับถ้าจะมาช่วยให้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองศิลปะได้เนี่ยก็คงจะทำให้กระบี่นั้นดีขึ้นนะครับ
อือหือ ค่ะ
ระหว่างที่ผมได้ไหว้หลวงพ่อไปแล้วครับ ไม่นานครับผมไปที่สวนธาราไปที่ประติมากรรมของท่านอาจารย์กมลนะครับ
ค่ะ
ทานน้ำใจปรากฏว่าเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมเขื่อนนะครับมองไปเอ๊ะเหมือนอาจารย์ถวัลย์เลยนะครับผมสีขาวใส่เสื้อมอห้อมนะฮะตอนนั่งอยู่
ค่ะ อ่าฮะ
ผมก็เดินเข้าไปทักทายท่าน สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์มาได้ไงเนี่ยอ๋อมากมล
ค่ะ
นู่นน่ะก็ไปดูงานเนี่ยนะ วันนั้นแหละครับได้รู้จักแล้วก็ได้มีโอกาสไปนั่งกินข้าวเที่ยงกัน แล้วจากปี54มาเจอปี55อีกครั้งหนึ่ง ที่โรงแรมโซฟิเทลโพคีธาราครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทางสสรเนี่ยเขามาจัดงานที่นั่นแล้วมีอาจารย์มีศิลปินแห่งชาติหลายท่านนะครับมาที่นั่น สุดท้ายแล้วผมก็ได้นั่งคุยกับท่าน คุยกันไปคุยกันมานี่ชอบใจครับ
ค่ะ
ผมก็เชิญท่านบอกว่ามาเที่ยวในเมืองหน่อยผมกำลังสร้าง พิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณและจะสร้างหอศิลป์ด้วย ท่านบอกได้พอรุ่งเช้าก็ไปรับท่านมาครับมาแล้วก็เดินไปเดินมา
ค่ะ
ท่านมาเห็นเราสร้างพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณนะครับบอกโอ้ใหญ่โตเนี่ย จะเอาลูกปัดที่ไหนมาใส่มาไว้ที่นี่ ผมบอกก็ต้องหาต้องขอเขาครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์สมบัติว่าผมมีอยู่800,000 เม็ดนะผมจะมาให้บ้าง แล้วก็ให้ดูที่สร้างหอศิลป์นะครับว่าสร้างหอศิลป์ตรงนี้
ค่ะ
หลังจากที่ดูตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็พาไปสักการะองค์พ่อจตุคามรามเทพที่หน้าเทศบาล แล้วเราก็คุยกันแหละครับพอคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็บอกว่าอาจารย์ครับเนี่ยผมจะสร้างกระบี่เป็นเมืองศิลปะ
ค่ะ
นะครับอ๋อได้ก็พาท่านไปดูงานของ ท่าน อาจารย์เดชาวราชูน แล้วก็ไปดูงานของท่านอาจารย์กมล
ค่ะ
แล้วก็ไปนั่งที่มารีนา
ค่ะ
ท่านพูดอย่างนี้ครับบอกว่า ท่านมีความรู้สึกอิจฉาตาร้อนน้องๆเขามีประติมากรรมมาวางไว้ที่กระบี่วางไว้จุดโน้นวางไว้จุดนี้ ท่านเนี่ยไม่มีฝีมือเพราะท่านเองเนี่ย ที่สุวรรณภูมินั้นเนี่ย ไม่มีภาพของผมเลยไปวางไว้สุวรรณภูมิผมอิจฉาตาร้อนน้องๆเขา เสร็จแล้วก็พอนั่งคุยสักพักหนึ่งผมก็ขอสัมภาษณ์ ให้ท่านให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า อย่างที่กระบี่เนี่ยผมมาที่กระบี่มาพบผู้ว่ามาพบนายกเทศมนตรี เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการสร้างถนนแต่เขาพูดถึงเรื่องการสร้างศิลปะบอกแตกต่างจากที่อื่นเลยทำไมที่กระบี่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาบอกว่า ใต้มหาสมุทรทะเลลึกนั้นที่มีน้ำใสนะครับเป็นสีคราม ใต้ท้องทะเลนั้นมีหอยมุกนะครับตัวใหญ่อยู่ที่นั่นมันหลั่งน้ำตาออกมาเป็น มุกเม็ดงามไว้ให้มนุษย์สวมใส่ ถ้าเปรียบเสมือนเพชร กระบี่เป็นเพชรยอดมงกุฎ อยู่ที่ยอดมงกุฎที่อื่นนั้นเป็นเสมือนเรือนแหวนนะครับที่วางอยู่รอบมงกุฎนั้นโอ้โหท่านบอกว่าตกลงเราจะมาสร้างกระบี่ให้เป็นเมืองศิลปะนั่นแหละครับเป็นการเริ่มต้นของกระบี่ของเราครับ
โอ้โห ค่ะโอ้ท่านสุดยอดมากเลยพอฟังเนี่ยค่ะหวนรำลึกถึงภาพที่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวัลย์ดัชนีไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นนทิวัฒน์ที่ทุกคนเนี่ยตอนช่วงนั้นคือร่วมมือและทุกคนลงไปกระบี่เพราะว่าอยากจะให้กระบี่เป็นเมืองศิลปะจริงๆแต่เดี๋ยวโยพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะท่านแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 Quality News Station
เจาะลึกทุกประเด็นข่าว รู้เรื่องราวทุกประเด็นร้อน ในรายการจับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน พบกับสุภาพคลี่ขจาย และนราพงศ์วยวัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 9 โมง และเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ รู้ทันเกมการเมือง จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อน 97 FM และ Facebook QFM
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าวโดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะกลับเข้ามาพูดคุยนะคะกันต่อนะคะท่านคะอย่างพอหลังจากที่เราได้เป็นเมืองศิลปะแบบเต็มๆแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับจากที่วางเอาไว้ว่าตรงในส่วนของตัวเมืองจะได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่ดีมากขึ้น
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เราเหนือความคาดหมายนะครับว่าจากการที่เราสร้างกระบี่เป็นเมืองศิลปะแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
การจัดงานศิลปะโลกครับก็จัดเป็นครั้งแรกที่กระบี่ปี 2018 ก็คือพ.ศ.
ค่ะ ใช่
2561 นะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของหอศิลป์ร่วมสมัยจะได้ว่าเราได้หอศิลป์นานาชาตินะครับที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นให้งบประมาณมา
ค่ะ
88 ล้านในการสร้างอาคารหลังนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควร
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการที่เราได้ถูกประกาศให้เป็นเมืองศิลปะนะครับร่วมเบียนนาเล่นั้นเนี่ยไทยแลนด์เบียนนาเล่ครั้งที่
ค่ะ
1จากกระบี่2 ปีถัดมาก็ไปโคราช2 ปีถัดไปก็ไปเชียงรายและปีหน้าครับ กลับมาที่ภูเก็ตตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่า
ค่ะ
กระบี่เองเราไม่ใช่เมืองศิลปะที่เหมือนเชียงรายเหมือนโคราชนะครับเพราะที่นี่มีศิลปินน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งเราทำขึ้นมานั้นเป็นความยิ่งใหญ่ที่เหล่าศิลปินทั้งหลายครับอาจารย์ถวัลย์ดัชนีอาจารย์กมลทัศน์ชีอาจารย์เดชาประชุนอาจารย์อิทธิพลตั้งฉลกและอีกหลายๆท่านนะครับที่มาช่วยกันสร้างเรื่องเดี๋ยวนี้ครับหอศิลป์คนมาไม่ขาดสายนะครับพี่บรรลุปัดเราก็มีคนมาเยี่ยมเยือนเยอะมากนะครับก็สร้างรายได้แล้วก็บอกมาเมืองนี้แปลกนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเมืองเล็กๆเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ท่านประธานองคมนตรีท่านสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับก็ได้มีโอกาสได้มาที่กระบี่แล้วเข้าไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ
ค่ะ อือฮึ
ไปเห็นหอศิลป์นั่นบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยไอ้เมืองเล็กๆอย่างนี้ครับยังมีความสำคัญมีสิ่งที่บอกว่าน่าอัศจรรย์ที่สามารถสร้างขึ้นมาได้
อืมค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ผมก็เชื่อว่า คนที่มาจากต่างจังหวัดคนที่มาจากต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ถ้ารู้เข้ามาครับแต่ว่าการประชาสัมพันธ์หรือว่าการเข้าถึงนั้นค่อนข้างที่จะยังน้อยแต่ว่าถือว่าเราประสบความสำเร็จมากทีเดียวครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อได้ว่างานนี้ถ้าต่อไปคนรู้จักมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวในเขตเมืองเพราะเวลาคนมาในเขตเมืองนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปไหนครับก็ต้องมาที่หอศิลป์ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ลูกปัด และที่สำคัญนั้นก็คือว่าในส่วนของปูดำนะครับผมก็เคยบอกว่า
ค่ะ
เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องมากระบี่ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ถ้ามาแล้วไม่มาถ่ายรูปที่ปูดำท่านมาไม่ถึงกระบี่โอ้โหเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
วันนี้ปูดำนั้นหลับก็หลับหลังเนี่ยนะครับเพราะว่าคนกว่าจะหมดก็เที่ยงคืนไปแล้ว
ก่อน ค่ะ
ต้องตื่นก่อนนะฮะตี 5คนมาแล้วเพราะฉะนั้นงานนี้ศิลปะนั้นก็ได้สร้างงานสร้าง อาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้คนมากมายทีเดียวครับ
ค่ะท่านคะแล้วที่มาที่ไปของโกเงาเล่าเรื่องอันนี้นี่คือแบบโอ้โหกำลังฮอตมากเลยค่ะมาจากไหนคะ
คืออย่างนี้ตอนที่ผมทำงานมาจากปี 2528 นะครับ
ค่ะ
ถึงปี 2564 ครับ ก็เป็นเวลา 35 ปีครึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราทำงานไปเราไม่พูดนะครับ ก็เข้าใจว่าคนคงจะมองเห็นแหละว่างานทั้งหมดที่ทำไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าพอถามคนโน้นก็ไม่เข้าใจถามคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
<chuckles>
แล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่า ให้ผมเนี่ยช่วยเขียนบันทึก เป็นเรื่องราวว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างแค่ไหนยังไง
ค่ะ
<laughs> ผมบอก
ค่ะ
ผมเป็นคนที่เขียนหนังสือยากที่สุดนะครับผมไม่ชอบเขียนหนังสือ แต่ถ้าให้ผมเล่าเนี่ยมันก็น่าจะได้
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเราเล่าเรื่องดีกว่าก็คือโกเงาเล่าเรื่อง
อือหือ ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเราไม่เล่าเรื่องนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคนไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อเล่าไปแล้วคนก็มีความรู้สึกว่าโอ้ทุกเรื่องที่เป็นงานศิลปะที่เป็นประติมากรรมในเขตเมืองมันมีเรื่องเล่ามันมีเชื่อมโยงกันได้มันมี story มันมี story ทุกเรื่องนั้นมันพูดได้หมดเลยครับว่า
ค่ะ
มันมีความเชื่อมโยงยังไง story ยังไงแล้วก็ไปยังจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าโกงเงาเล่าเรื่องพอเล่าไปแล้วเล่าไปแล้วคนก็ติดตามเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ
มีหลายคนก็มาถามเรื่องราวว่าเช่นศาลหลักเมืองประวัติมีความเป็นมายังไงเขาจะเอาไป
ค่ะ
เขียนหนังสือที่จังหวัดแหละครับ ผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกันคุณไปเปิด
ค่ะ
YouTube อะครับโกเงาเล่าเรื่องศาลหลักเมืองกระบี่ลองเปิดดู
ค่ะ
เขาก็ไปเปิดดูครับพอเปิดดูได้ก็ว่าโอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจบอกมันมี100 กว่าเรื่องแล้วนะครับนั่นจึงเป็นที่มาว่าเล่าไว้ให้รู้แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญแหละครับว่า
ค่ะ
เมื่อมันอยู่ YouTube แล้วใครจะค้นคว้าใครจะมีเรื่องราวอยากจะติดตามอยากจะรู้ก็ไปดูได้แต่ที่สำคัญนั้นผมเคยคิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นผมคิดว่าเอ๊ะถ้าผมไม่ทำงานแล้วนะอายุมากๆแล้วนะถ้าไปนั่งอยู่หน้าเขื่อนมีหลานมานั่งข้างๆและผมก็มีความภาคภูมิใจว่างานทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ผมทำมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความหมายคืออะไรเนี่ยคิดอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้ครับพอเล่าเรื่องไปแล้วเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรแล้วผมไม่ต้องไปนั่งหน้าเขื่อน
ค่ะ
แต่ใครอยากจะดูลูกหลานคนไหนอยากจะรู้ก็เปิด YouTube ดูได้แล้วมันอยู่ได้นานทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นนะคะเป็นประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็เห็น FC เนี่ยนะคะของโกเงานี่แบบมีหลายหลายรุ่นมากเลยนะคะ
ก็ตั้งแต่รุ่นเด็กๆนะครับ
มี ตั้ง ค่ะ ค่ะ
หลานๆเหลนๆเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงรุ่นใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่ดูครับที่ดูว่าคนที่ติดตามดูอายุเท่าไหร่นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือ45ลงมาจะเยอะนะครับและลงมาทั้งถึง15
ค่ะ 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 ค่ะ
14 13แต่ส่วนผู้ที่อายุ60ขึ้นไปนั้นค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าก็ไม่ค่อยใช้โซเชียลกันนะครับ
อือหือ ใช่ใช่ค่ะ
แต่อาจารย์ คนเหล่านั้นก็เข้าใจเพราะว่า อยู่ร่วมสมัยที่ทำร่วมกันมา
ค่ะ ค่ะท่านคะและอีกเรื่องหนึ่งนี่เลยกะฉายานี่ค่ะมือกล้องล่านกเนี่ยแหละค่ะช่างภาพล่านกนี่เกิดจากอะไรคะ
คืออย่างนี้ <coughs> คือผมมีเพื่อนหลายคน
ค่ะ
เพื่อนนั้นก็ถ่ายภาพนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผม
อือหือ
ไม่ค่อยใช่ถ่ายภาพเท่าไหร่ แต่ว่าจากคุณพ่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่100 ปีที่แล้วนะครับท่านซื้อกล้องถ่ายภาพยนตร์มาบันทึกภาพยนตร์ได้16 มิลนะครับแล้วท่านถ่ายภาพผมก็เห็นท่านมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
ค่ะ
แต่มาตอนหลังผมก็มีได้โอกาสได้ถ่ายภาพบ้าง มีอยู่ปีหนึ่งผมก็ซื้อกล้องบันทึกภาพใต้น้ำนะครับรู้จักณัฐสุมนเตมีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อารู้จักค่ะ
ณัฐสุมนเตมีนั่นแหละก็เป็น
ค่ะ
เรียกว่าลูกของคุณสุมนเตมีเราเที่ยวทะเลด้วยกันมาก่อนแล้วก็ดำน้ำก็ถ่ายภาพปะการังใต้น้ำผมซื้อกล้องมาจากสิงคโปร์ปี
ค่ะ
2531 นะครับ ซื้อมาถ่ายภาพใต้น้ำและมีโอกาสถ่ายข้างบนด้วยวันหนึ่งนะครับตอนช่วงที่มีการรณรงค์หาเสียง
ค่ะ
ผมก็ขับรถไปก็มีกล้องผมเนี่ยวางไว้ที่เบาะด้านหลัง
ค่ะ
และมีคนที่ขึ้นมาครับก็ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าลงจากรถไปแล้วผมก็ไม่รู้หิ้วกล้องผมไปด้วยโอ้ผมโกรธมากเลยตอนนั้นนะครับก็เลิกใช้กล้องมานานตอนหลังก็มาซื้อไปซื้อมาก็เห็นคนนู้นก็ถ่ายภาพเห็นคนนี้ก็ถ่ายภาพถ่ายภาพนกนะครับที่มันถ่ายยากหรือเปล่านะครับก็เลยซื้อกล้องนะครับซื้อกล้องมาถ่ายแล้วก็มีโกจูดนะครับโกจูดก็คือคุณอธิพจน์ศรีสุคนแล้วก็มีโกไข่อภิชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีโกออมนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับก็อยู่ในกลุ่มในกวน มันสิ่งหนึ่งที่ผมได้ถ่ายภาพเลยครับตอนแรกก็ฝึกอยู่นานมันถ่ายไม่ได้ครับ ก็ถามมันเป็นยังไงอ๋อ ความเร็ว speed ของการถ่ายกล้องนะครับแล้วก็เลนส์มันก็เป็นส่วนตัวหนึ่งสำคัญ ก็เลยต้องซื้อมาครับซื้อเลนส์ยาวเป็นศอกเลยนะฮะแล้วก็ซื้อกล้องที่มันถ่ายภาพไอ้ความเร็วสูงมากนะครับมา
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาหัดถ่ายภาพถ่ายที่ไหนล่ะก็อยู่ข้างศูนย์เรียนรู้นั่นแหละบ่อบำบัดน้ำเสีย
อืม
ซึ่งนกอินทรีทะเลก็นกออกก็มาลงเฉี่ยวปลาที่นั่นมีเหยี่ยวแดงก็มาเฉี่ยวปลาแต่มีนกอยู่ตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือออสเปรย์เหยี่ยวออสเปรย์ที่มาจากโน่นแหละครับตอนล่างของรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
เวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาหนีหนาวมาแล้วก็มาที่นี่ก็คือตอนกลางเดือนตุลาคม นะครับก็มาอยู่ที่บ่อบำบัดน้ำเสียแต่คงมาอยู่นานแล้วครับแต่เราไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แต่เมื่อได้มาถ่ายภาพได้เห็นเอ้ยนกตัวนี้มันแปลกนะ มันบินวนๆแล้วมันถึงเวลามันโฉบมาดำน้ำเลยครับแล้วก็เฉี่ยวปลาและพาขึ้นไปโอ้สนุกสนานก็เลยได้มีการถ่ายภาพกันแต่ที่สำคัญนะครับเมื่อถ่ายภาพแล้วก็ได้มีการพูดคุยและเล่าเรื่องต่างๆนะครับและก็มีความรู้สึกนะครับมีความผูกพันกัน
ค่ะ
ทีนี้จากการถ่ายภาพตรงนี้ผมก็รู้ว่า
ค่ะ
คนที่ถ่ายภาพนกอย่างนี้ครับหรือดูนกอ่ะมีเป็นสิบล้านคนเลยทั่วโลกก็อยากให้คนเหล่านั้นได้มาที่กระบี่ก็จึงจำเป็นแหละครับต้องมีการพยายามต้องถ่ายภาพนกนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็เอาไปที่นกกระบี่นั้นเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่รู้นะครับมันมีเยอะแต่มันมีเยอะจริงๆเมื่อถ่ายไปแล้วโอ้โหหลากหลายนะครับเยอะแยะทั้งนกในทะเลนะครับซึ่งมาเป็นฝูงเป็นพันเป็นพันตัวนะครับอยู่ที่ทะเลอยู่ที่ริมหาดแล้วก็พวกบรรดาเหยี่ยว
ค่ะ
<coughs> แล้วก็นกพวกฟินฟุตต่างๆนะครับเรื่องของคิงฟิชเชอร์อีกเยอะมากมายเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องการที่ประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าที่กระบี่ที่นี่ มีนกประเภทต่างๆเหล่านี้ครับและตัวที่เป็นพระเอกก็คือ นก ออสเปรย์ทีนี้เมื่อออกข่าวไปแล้วเนี่ยสิงคโปร์นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยมาเยอะมากนะครับมาเยอะมากโรงแรมต่างๆก็มีนักถ่ายภาพนักดูนกก็มาพัก
ค่ะ ค่ะ
ก็มีรายได้จากตรงนี้และอย่างนี้ครับ นกออสเปรย์นั้นก็จะมาประมาณเดือนตุลาคม แล้วก็จะกลับประมาณเดือนเมษายนมาอยู่6 เดือนนะครับเพราะนกตัวเดียวนะครับที่เขามานั้นแต่เขาจะมาอยู่เป็นเดี่ยวๆนะครับ
ค่ะ
อยู่แยกกันแต่ทั้งหมดที่เห็นแล้วที่มาอยู่ตรงบ่อเนี่ย3 ตัวแต่ข้างนอกอีก 3-4 ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการถ่ายภาพนกนั้นมันความท้าทายครับโยเหมือนคนเล่นกอล์ฟนะครับทำไมคุณต้องตีกอล์ฟทุกวันนะทำไมต้องตีทุกวันตีทีเดียวไม่ได้เลยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันท้าทายการถ่ายภาพนกเหมือนกันครับ
อืม
เอาแต่เช้าไปนั่งนะถ่ายกว่าจะมาแล้วนะครับหายไปเป็นชั่วโมงต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องพยายาม แล้วถ่ายได้ทุกวันนั้นไม่เหมือนกันแหละครับบางวันถ่ายไม่ได้บางวันก็ถ่ายได้ มันเป็นการท้าทายแต่ที่สำคัญครับเราได้เพื่อน
โอ
นะครับ
้ โหสุดยอดจริงๆค่ะคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเจอท่านกี่ครั้งนะสิ่งหนึ่งที่เวลาที่พอท่านคุยเรื่องของการถ่ายภาพคุยถึงเรื่องศิลปะเนี่ยนั่นจะดูมีความสุขแบบ คือทุกอย่างจะบรรเจิดแต่สุดท้ายก็จะมาลงจบที่ว่าชาวกระบี่คนกระบี่เมืองกระบี่ได้อะไรจากสิ่งที่ทำไปในแต่ละครั้งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวโยคงอาจจะต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านอีกนะคะเดี๋ยวนี้เขาเรียกเทคโนโลยีก้าวไกลสามารถสัมภาษณ์กันนะคะโดยการเห็นหน้ากันอย่างนี้ได้นะคะพอโยคิดว่าโกเงายังมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะเลยค่ะไม่ว่าจากบ่อที่โยชอบมากคือเรื่องราวของบ่อบำบัดน้ำเสียพัฒนาจนกลายมาเป็นหอศิลป์ซึ่งตรงนี้เด็ดมากโยจำได้เลยว่าเรื่องนี้เด็ดมากว่าเอ๊ะคิดได้ยังไงทำได้ยังไงทำไมถึงได้คิดเอาสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นกลับมาสร้างเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะถ้ายังไงแล้วต้องขอขอบคุณนะคะท่านโกเงามากๆเลยนะคะไว้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถติดตามได้นะคะที่เพจโกเงาเล่าเรื่องใช่ไหมคะแล้วก็
ดีครับ
YouTube Channel นะคะโกเงาเล่าเรื่องค่ะนะคะและต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับครับ
ท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรายการนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการ Variety Art นะคะเพราะว่าจะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะก็จะพบกับดร.ปรมพรนะคะเราจะมาคุยเรื่องอะไรต้องติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมนะคะไปดูต่อโกเงาได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะค่ะวันนี้โยและทีม
ครับโกเงาเล่าเรื่องครับ
โกเงาเล่าเรื่องนะคะต้องอย่าลืมนะคะ
YouTube
ทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook
ทางเพจด้วยครับครับกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะครับ
นะคะ ภูเก้าเรือนค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะนอกจากว่าฟังรายการโยแล้วอยากจะไปย้อนนะคะฟังหรือดูย้อนหลังก็สามารถไปได้ที่ Facebook นะคะเพจของ QFM ได้ค่ะวันนี้โยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 5 วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 19:30 น. ถึง 20:00 น.ทาง FM 97 Quality News Station
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
ทราบแล้วเปลี่ยนเสี่ยงเศรษฐกิจวิเคราะห์สุดๆ ฟังสดๆ ประเด็นฮอตหุ้น เศรษฐกิจ การเงิน การลงทุน บ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นี่ FM 97 นำทีมโดยเซียนข่าวรุ่นเก่า รัฐกรอัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกร พร้อมทีมกูรู ดร.ธีรณะพงษ์มคพัฒน์หมูบิน นาสิทธิ์ประเสริฐสกุล กระทิงอ้วน สมพงษ์เบญจเทพานันท์ชลชาติ วรวุฒิจงสถิตย์เสี่ยงเศรษฐกิจเราให้ข้อมูล คุณตัดสินใจ